หลายคนที่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตแล้วมันดีขึ้น อาจารย์จะให้ดูรูปเหตุที่มันดีขึ้นเนี่ยจากรายงานการวิจัยที่มันชัดเจนที่สุดว่าเส้นเลือดหรือเส้นประสาทของมนุษย์นี่นี่คือเส้นประสาทของมนุษย์เนี่ยมันสามารถงอกใหม่ได้ ระบบประสาทของผู้ป่วยที่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตสามารถงอกใหม่ได้นี่คือการงอกใหม่ของเซลล์เส้นประสาทและนอกจากเซลล์เส้นประสาทแล้วเส้นเลือดมันก็สร้างใหม่ได้อีกพอมันมีโอกาสแตกตีบตันบริเวณนี้ปุ๊บ มันจะสร้างเส้นเลือดอ้อมมาเลยแล้วก็มาตรงนี้แล้วก็มาช่วยตรงนี้พอมาช่วยตรงนี้ปุ๊บอาการอ่อนเพลียเนี่ยหรืออาการไม่มีแรงเนี่ยก็จะลดลง อาจจะเคยปากเบี้ยวปากไม่เบี้ยวอาจจะเคยแขนยกไม่ได้แขนยกได้อาจจะแบบขาไม่ค่อยมีแรงยกไม่ได้ยกได้เพราะฉะนั้นวันนี้คนที่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตเนี่ยอย่าปล่อยเวลาให้มันล่วงเลยไปเพราะรายงานการวิจัยการออกกำลังกายถือว่าเป็นหัวใจสำคัญ คนที่เป็น ไขมันในเส้นเลือดสูงเนี่ยโอกาสที่จะเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตได้เร็วกว่าการเป็นโรคหัวใจ เพราะอาจารย์พูดแล้วว่าสมองมันมีคอเลสเตอรอลสูงมากประจวบเหมาะกับสมองมีคอเลสเตอรอลสูงอยู่แล้วและประจวบเหมาะกับร่างกายเราอะมีไขมันในเส้นเลือดสูงมันก็จู่โจมไอ้สิ่งที่มันบอบช้ำที่สุดก็คือสมองมันก็แตกปึ๊กหรือไม่ก็อุดตันป๊อกเงี้ยนึกออกไหมและการอุดตันของสมองที่ขาดเลือดและทำให้เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตและยาละลายไขมันเนี่ยมันจะทำให้อะไรรู้ป่ะท้องผูกคนกินยาละลายไขมันเนี่ยจะท้องผูกแล้วก็อาจจะแบบอึดอัดหรือว่าริดสีดวงทวารเนี่ยกำเริบอันนี้คือผลข้างเคียงนะอืดๆท้องขัดขวางการดูดซึมของวิตามินเค เป็นกลุ่มที่แบบทำให้เลือดออกง่ายอ่ะมันขัดขวางการดูดซึมของวิตามินเคก็ทำให้เลือดออกออกง่ายกว่าปกติเพราะฉะนั้นเราก็ต้องรู้ว่าเอ้ยเรากินยาละลายไขมันเนี่ยมันจะขัดขวางการดูดซึมของวิตามินเคทำให้เลือดเนี่ยหยุดยากยิ่งถ้าคุณกินยาละลายลิ่มเลือดด้วยมันก็จะส่งผลทำให้การดูดซึมของวิตามินเคลดลงอีกก็ทำให้เลือดออกง่ายขึ้นสมุนไพรเนี่ย นอกจากจะรักษาความดันโลหิตสูงแล้วเนี่ย ยังรักษาภาวะหลอดเลือดทั่วร่างกายเราให้ดีขึ้นภาวะ atherosclerosis หรือเส้นเลือดแข็งนั่นเองเส้นเลือดแข็งเกิดจากอะไรเกิดจากเส้นเลือดมีไขมันไปพอกไปอุดหรือว่ามี plaque ของเส้นเลือดที่ผิดปกติคำนี้อาจารย์พูดได้เลยว่ามันยิ่งใหญ่มากก็คือมันดูแลเส้นเลือดทั่วสารพางกายเราไม่สามารถเทคโนโลยีสมัยใหม่ไม่สามารถที่จะ สแกนและเห็นเลยว่าว่าเลือดของคุณมีจุดอ่อนตรงไหน แต่สมุนไพรตัวดังกล่าวนี้ มันลดภาวะหลอดเลือดแดงแข็ง ศัพท์แพทย์เขาเรียกว่า atherosclerosis ได้สำเร็จแล้ว และที่สำคัญที่สุดคนที่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตแล้ว ก็จะดูแลหลอดเลือดเราด้วย คนที่ยังไม่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตและมีรายงานการวิจัยว่ารักษาภาวะหลอดเลือดแดง atherosclerosis ได้ นี่คือสมุนไพรก้านตองค่ะ สมุนไพรเล่มนี้อาจารย์ไม่ได้แต่งเองเป็นของสถาบันวิจัยกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์กระทรวงสาธารณสุขได้ตีพิมพ์ไว้ ขอให้ทุกคนเนี่ยได้มีโอกาสลอง ถึงคนที่ไม่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตอ่ะอาจารย์ก็อยากจะบอกให้ทุกคนอ่ะดื่มเพื่อป้องกัน เพราะฉะนั้นวันนี้คุณมีเงินร้อยล้านพันล้าน แต่ถ้าคุณป่วยเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตอ่ะและที่สำคัญที่สุดอาจารย์พูดเลยเงินทองมันเป็นของหายาก แต่ที่ยากกว่าเงินทองก็คือสุขภาพค่ะ แต่ที่ยากกว่าสุขภาพก็คือการลังเลคือล้มละลายค่ะ สุขใดเท่าร่างกายที่ปลอดภัยปลอดโรคสุขภาพดูแลกันไว้เถิด สุขภาพเลิศๆมีค่ายิ่งกว่าทอง สุขสมหวังทุกท่านเมื่อดื่มก้านตอง การลังเลคือการล้มละลายค่ะ ปลอดภัยไร้โรคโชคดี แล้วก็มีความสุขนะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์อาจารย์นะ แล้วคุณจะไม่พลาดสาระดีๆนะคะ